สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพามาดูพริกที่เหลืออยู่นะ ที่ผมได้ทำการย้ายนะจากน้ำท่วมขึ้นมาเก็บไว้นะครับ ก็เหลืออยู่ไม่กี่ต้นนะฮะ แต่เขาก็ยัง ติดเม็ดนะฮะ แล้วก็ติดดอกเยอะแยะมากมายนะ ผมเพิ่งจะใส่ปุ๋ยคอกไปนะครับ เป็นปุ๋ยมูลไก่นะครับ ที่แห้งๆนะ เป็นปุ๋ยคอกมูลไก่นะ เอามาใส่นะ ต้นก็จะเขียวๆประมาณนี้นะครับ ต้นนี้นะก็คือต้นที่ เหลือรอดนะจากการเป็นโรคที่ผมได้ทำวิธีการรักษานะครับโรคใบหงิก ใบงอนะครับ ก็จะ พอเขาฟื้นแล้วก็จะติดเม็ดแบบนี้นะฮะนี่ฮะ พริกที่เหลือนะครับก็คือเป็นพริกที่ผมปลูกใส่ถุงดำทั้งหมดนะฮะปลูกใส่กระสอบไม่ไหวนะย้ายไม่ได้เลยนะฮะช่วงนี้ นะก็จะเป็นพวกที่ถุงดำที่สามารถย้ายได้นี่นะครับ เป็น พริก ที่เหลือรอดนะครับ ก็ย้ายขึ้นมาที่สูงๆหน่อยนะครับ เหลือประมาณ ห้าหก ต้นนะก็ทยอยเริ่มติดดอก แล้วก็ มีเม็ดบ้างแล้วนะครับ นี่ใน ถุงดำจะเป็น ปุ๋ยคอกมูลไก่นะครับที่ผมใส่ไปนะครับ อันนี้จะเหมาะกับพริกนะ แต่เราไม่สมควรจะใส่เยอะเกินไปนะครับ เพราะว่า มูลไก่นะจะเค็มมากๆนะ เราก็ใส่ไปไม่ต้องเยอะนะครับ อาจจะใส่ หนึ่งกำมือนะฮะต่อ ถุงดำนะครับนี่ครับ เริ่มจะ ติดเม็ดแล้วนะครับนี่ครับ เป็นแบบนี้นะ นี่นะครับ สวยงามนะยังไม่ตายนะครับพวกนี้ ช่วงนี้งดไปเลยนะครับ ส่วนที่เราจะผสมในดินปลูกนะพวก ขุยมะพร้าวมะพร้าวสับนะเพราะว่าเขาจะอุ้มน้ำนะครับ อันนั้นก็ ไม่ ใส่นะฮะจะเป็น หน้าดินปกติเลยนะครับก็จะเป็นเศษใบไม้ข้างล่างนะ ข้างบนก็จะแบบนี้เลยนะครับ ไม่ได้ใส่อะไรก็จะมีแค่ ปุ๋ยคอกมูลไก่นะปุ๋ยมูลไก่นะเอามาใส่นะจะทำให้ใบเขียวมากเลยนะครับ แล้วก็ พริกจะติดดอก ย้ายมาครั้งนี้ก็เหมือนเดิมนะปลูกไว้กลางแจ้งเลยนะครับ โดนแดดโดนฝน นะครับ แต่ ถุงปลูกของเราก็ยังระบายน้ำได้ดี นะพริกเราก็จะ อยู่แบบนี้เลยนะครับ รอดมาได้ นี่นะถ้าปลูกใส่กระสอบนะย้ายไม่ไหวนะครับ หนักมากสำหรับช่วงนี้นะสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะไม่ใช่ศัตรูพืชนะครับ แต่จะเป็น โรครากเน่าโคนเน่านะครับอย่าลืมขี้เถ้านะครับ น้ำส้มควันไม้นะแล้วก็ปูนขาวนะครับ อันนี้ช่วยได้นะนะสำหรับอากาศที่ชื้นๆนะครับฝนตก บ่อยๆนะครับ เราต้องใช้วิธีนี้นะครับ ย้ายพริกย้ายพืช เข้ามานะครับในที่ สูงๆนะครับ น้ำท่วมไม่ถึง เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ พอพริกเริ่มจะติดดอกนะ ติดเม็ดนะ เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้ชมว่าการที่ผมไม่ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะ ผมจะใส่แค่ ปุ๋ยคอกมูลไก่นะครับ ปุ๋ยมูลไก่นะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าการติดเม็ดนะครับ การให้ผลผลิตจะดีไหมนะ พืชเขาจะ งามไหมนะ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ให้เพื่อนๆคุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โดยที่จะไม่ใส่ปุ๋ยเคมีเลยครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมา อัปเดตพริกนะที่เหลืออยู่ตอนนี้นะครับ ให้เพื่อนๆคุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ ที่ขนย้ายนะครับหนีน้ำท่วมขึ้นมานะฮะ นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะ หลังจากที่ฝนหยุดตกก็จะมาลุยกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ